ในเรื่องราวของเรื่องรถยนต์ในเรื่องราวของอะไรพวกนี้ยังไม่จบถ้าหากว่าคุณรู้ว่า ผมเชื่อนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้ส่วนใหญ่คนคาดคิดไม่ถึงเมื่อเขาเรียกว่าจอดรถนอนแล้วก็เปิดแอร์สตาร์ทเครื่องไว้เรียบร้อยนี่คือโศกนาฏกรรมที่ไม่น่าคาดคิดเพราะว่าต้องแสดงความเสียใจกับสองแม่ลูกนะครับที่ว่า ทำตัวเองเสียตัวเองไปโดยอย่างไม่ตั้งใจกับการเปิดแอร์และนี่คือไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุนี้ คือทางผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของของสภาพอากาศในการหายใจของเราอะไรก็แล้วแต่ก็เคยบอกนะครับว่าการที่จะนอนในรถนอนได้แต่คุณต้องเปิดกระจกสอง สาม สี่ประตู แบบลงมาถ้ากลัวโจรก็ลงมานิดๆหน่อยๆแต่ไม่ใช่แบบว่าฉันรวยฉันมีตังค์แล้วฉันจะเติมน้ำมันแล้วฉันก็จับสตาร์ทรถแล้วฉันจะนอนแล้วเปิดแอร์อย่างสบายในภาวะที่เราหลับลึกๆแล้วก็ภาวะที่เครื่องยนต์ดับจากเหตุอะไรก็แล้วแต่อากาศข้างใน มันต้องใช้กับการเผาผลาญของร่างกายจนหมดและนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรา เขาเรียกว่า หายใจไม่ออกแล้วก็เขาเรียกว่าหลับลึกๆแล้วก็ไหลตายไปเลยอย่าทำนะครับแบบนี้ไม่ถูกแต่ตอนนี้เรากลับมาสู่ในกีฬากอล์ฟดีกว่านะครับว่าในสัปดาห์นี้ เราก็ต้องติดตามดูนะครับแล้วก็ต้องให้กำลังใจกันเต็มที่กับเรื่องราวของนักกอล์ฟผู้หญิงผู้หญิงของเรานะครับที่ต้องไปร่วมแข่งขันใน Qualifying School ในของ แอล พี จี เอ Tour stage ที่สองซึ่งหลายๆคนที่ผ่านจากการเป็นทีมชาติหลายๆคนที่เขาเรียกว่าสร้างผลงานมาอย่างยอดเยี่ยมในหลายๆทัวร์ก็ต้องการมีความฝันของตัวเองที่เข้าไปสู่ในทัวร์ใหญ่ๆอย่าง แอล พี จี เอ Tour ต้องแข่งขัน stage แรก stage สอง stage สาม stage โอ้โหหลายๆ stage ต้องให้กำลังใจเขาและเรื่องราวเหล่านี้ผมบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะทำได้ง่ายๆเราต้องให้กำลังใจแต่มากกว่านั้นนะครับก่อนหน้านี้เองทางสปอร์ตมอลเองก็ได้พานักกอล์ฟ ไปร่วมแข่งขันรอบชิงชนะเลิศหรือว่าชิงแชมป์ ถ้วยพระราชทานกันที่นครคุนหมิงประเทศจีนเล่นที่ Stone Forest ซึ่งเป็นสนามกอล์ฟค่อนข้างจะอยู่ในป่าหินสนุกสนุกเล่นกันสองวันขำๆแต่ไม่ขำนะครับเพราะว่าแชมป์นอกจากได้ถ้วยพระราชทานก็ยังได้รางวัลที่เป็นอุปกรณ์กอล์ฟไปอีกมูลค่าอีกแสนกว่าบาทนัดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราได้ดูแน่นอน
การแข่งขันกอล์ฟ Q School ของ แอล พี จี เอ Tour หรือว่าการแข่งขันคัดเลือกนักกอล์ฟเข้าสู่ แอล พี จี เอ Tour stage ที่ สอง ที่สนาม Plantation Golf and Country Club ในเมืองเวนิส รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ตุลาคม มีนักกอล์ฟสาวทั่วโลกที่ผ่าน stage แรกเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีบรรดานักกอล์ฟสาวไทย สาม รายที่เข้าร่วมการแข่งขันด้วยเช่นกัน โดยล่าสุดโปรสาวดาวรุ่งของไทยซึ่งประกอบไปด้วยน้องนกบุษบากรสุขพันธ์ น้องออมสุภมาศแสงจันทร์ และน้องสายป่านปนรัตน์ธนพลบุญรัตน์ ได้เดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม เพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งทั้งสามต่างก็ต้องต่อสู้ผ่าน stage แรกมาอย่างทรหดแล้วก็อดทน เข้าไปใน stage ที่สองได้สำเร็จ และพกความเชื่อมั่นกันไปอย่างเต็มเปี่ยม ทางด้านสายป่านได้เปิดเผยว่าช่วงนี้อากาศที่ฟลอริดาดีมากๆ และการมาครั้งนี้ พร้อมทั้งสภาพความฟิตของร่างกายและจิตใจ ถือว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ แล้วก็หวังว่าจะเข้า stage สุดท้ายไปลุ้นการ์ดทัวร์ได้ ขณะที่บุษบากรกล่าวว่ามั่นใจมากเพราะว่ากำลังเล่นกอล์ฟได้ดีและเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็หวังว่าจะผ่านเข้าสู่ stage สุดท้าย นอกจากนี้แล้วยังมีนักกอล์ฟสาวไทยรายอื่นๆ อย่างเช่น พินรัตน์หลุ่มบุญเรือง จันทิมากัลยาณมิตตา วิชานีมีชัย เบญญาภานิพัฒน์โสพล ซึ่งเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่น เชอร์มานสันติวิวัฒน์พงศ์ สุชยาตั้งกมลประเสริฐ พรีมาธรรมรักษ์ ปวาริสายกทวน รวมทั้งชลิดาชยะนันท์และเอมี่เรืองเมธีกุล สำหรับการแข่งขันใน stage ที่สอง ก็จะนำ แปดสิบ อันดับแรก หรือว่า แปดสิบ อันดับร่วมเข้าไปเล่นใน stage สุดท้ายต่อไป ซึ่ง stage สุดท้ายแข่งขันที่ แอล พี จี เอ International ในเดโทนาบีช รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ สองถึงหก ธันวาคมนี้ การแข่งขันกอล์ฟรายการ Sport Mall Golf Tournament สองพันสิบห้า ที่ Sport Mall บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด ร่วมกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ฟอร์ดประเทศไทย และพันธมิตรแบรนด์กอล์ฟชั้นนำได้แก่ TaylorMade Srixon พี อาร์ จี อาร์ และ Callaway จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ เก้า เปิดโอกาสให้นักกอล์ฟสมัครเล่น สัมผัสประสบการณ์การแข่งขันกอล์ฟที่เข้มข้นและท้าทาย ซึ่งถือว่าเป็นรายการยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่สนามกอล์ฟสโตฟอเรสต์อินเตอร์เนชั่นแนลคันทรีคลับ ในเมืองคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน สำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครั้งนี้ นำทีมโดยคุณสุนทรสุรีเหลืองขจร ผู้จัดการทั่วไปบริหารสินค้าสปอร์ตบอล พร้อมด้วยคุณธนยศทัพทิม ผู้จัดการฝ่ายบริหารสินค้าสปอร์ตมอลกอล์ฟ บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด คุณจิรพร ปนัสเสรณี ผู้แทนจากบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และพันธมิตรแบรนด์กอล์ฟ โดยคัดเลือกสุดยอดนักกอล์ฟสมัครเล่นหน้าใหม่แชมป์จาก สาม สนาม ได้แก่สนามเมืองแก้วกอล์ฟคอร์ส สนามกอล์ฟเลควูดคันทรีคลับ และสนามกอล์ฟเดอะรอยัลเจฟกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับศาลายา ซึ่งการแข่งขันในรอบคัดเลือกจาก สาม สนามได้เสร็จสิ้นการแข่งขันแล้ว แล้วก็ได้ผู้ผ่านการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศที่เมืองคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยการแข่งขันสปอร์ตมอลกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ สองพันสิบห้า รอบชิงชนะเลิศ ใช้กติกาการแข่งขันโดย อาร์ แอนด์ เอ และ Local Rule แข่งขัน สอง รอบ รอบละ สิบแปด หลุม คิดคะแนนรวม สามสิบหก หลุม เพื่อหาผู้ชนะในแต่ละ flight สำหรับผลการแข่งขันในแต่ละ flight มีดังนี้ flight A คุณปรีชากลิ่นอุบล คะแนนรวมทำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด flight B คุณเกษมศักดิ์นันทรัตน์ คะแนนรวม หนึ่งร้อยหกสิบ และ flight C คุณชิดไกรพุทธิพันธ์ คะแนนรวม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนรางวัลสำหรับนักกอล์ฟที่ชนะเลิศการแข่งขันทั้ง สาม flight สาม ท่าน ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมของรางวัลจากเทเลเมทจำนวน สาม รางวัล มูลค่ารางวัลกว่า หนึ่งแสน บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น สามแสน บาทด้วยกัน
สำหรับการชนะมาแข่งขันเดอะมอลล์ครั้งนี้นะฮะก็รู้สึกว่าการจัดได้สมบูรณ์แบบจริงๆ สนามก็สวยมากครับ ก็ชนะเลิศในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติกับ ผมเป็นอย่างยิ่ง นะฮะ ขอบคุณครับ
ครับรู้สึกประทับใจมากนะครับที่มาได้ได้มีส่วนร่วมในงานของ The Mall Golf นะฮะ เอ่อสนามก็ดีครับ ได้รับการต้อนรับอย่างดีมากครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับกับถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ครับขอบคุณทางสปอนเซอร์ The Mall และผู้สนับสนุนอีกหลายๆรายการด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เป็นความภูมิใจและ อย่างสุดซึ้งของชีวิตเลยครับ เพราะว่าได้รับถ้วย ของพวกพระเทพ ที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะได้นะครับ นี่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราควรจะจำอย่างสุดซึ้งนะครับ และขอบคุณเดอะมอลล์ที่จัดทัวร์นาเมนต์แบบนี้ให้พวกเรา มา แสวงหาความ ท้าทายกัน และขอบคุณจริงๆครับ
ในเรื่องของนักกีฬากอล์ฟเอง ผมบอกแล้วว่าในช่วงระหว่างสัปดาห์นี้ที่กำลังออกอากาศอยู่ แล้วก็จะมีการแข่งขัน stage ที่ สอง ของ แอล พี จี เอ ทัวร์ในการคัดเลือกเข้าไปเล่นใน stage สุดท้าย ซึ่ง stage นี้เราก็ต้องภาวนานะครับว่าน้องๆเหล่านี้จะต้องพบกับความสำเร็จก็คือติดอยู่ในอันดับ แปดสิบ อันดับแรกของของการแข่งขัน แล้วก็เพื่อที่เข้าไปลุ้นใน stage สุดท้ายในเดือนธันวาคม ถ้าพวกเขาทำได้เขาจะได้การ์ดทัวร์เล่นเหมือนกับรุ่นพี่ๆที่ผ่านมา ไม่ว่าจะโปรแหวน ไม่ว่าจะน้องปลายพิชรัตน์จุระคงกระพาน รวมถึงอีกหลายๆคน รวมถึงจูเนียร์น้องจูเนียร์นะครับที่ดาภาวันนี้พวกเขามีความเขาเรียกว่าความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่มากกว่านั้นมันก็คงไม่สนุกไปกว่า การที่เราจะทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจเล่นในเกมของตัวเองให้อย่างสนุกสนุกผมย้ำเสมอบอกว่าถ้าเราฝึกกันดีๆ คิดกันดีๆ แล้วก็เล่นกันดีๆ แล้วก็สร้างบรรทัดฐานในการเล่นกันดีๆ แล้วก็อย่าไปเล่นโกงในความรู้สึกของการเล่นของตัวเอง นั่นจะทำให้คุณรู้บอกว่าเกมกอล์ฟมีชีวิตชีวาแน่นอน ความฝันมันอยู่ที่เรา แต่ไม่ใช่ความฝันเกิดขึ้นจากปลายปากกาหรือการเขียนสกอร์ด้วยตัวเองไอ้นั่นไม่ถูกแน่นอน วันนี้ภาวนานะครับว่านักกอล์ฟไทยจะก้าวไปสู่เวทีโลกอย่างมั่นใจและแข็งแรงแค่นั้นเอง